เฮ้ยเฮ้ยบะหมี่สไตล์จีนเจ้าดังในกรุงเทพได้มาเปิดสาขาที่เซ็นทรัลมหาชัยแล้ว กับร้านหยวนหมิงหยวนนูเดิลบะหมี่สไตล์จีนยูนานแท้รสชาติต้นตำรับพิกัดร้านชั้นหนึ่งเซ็นทรัลมหาชัย ตัวร้านหาไม่ยากเพราะอยู่ใกล้กับลักกี้สุกี้ เข้าไปถึงก็สั่งอาหารและชำระเงินก่อนเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ชามละ เก้าสิบเก้า บาท ส่วน signature ประจำร้านต้องเส้นหมี่เนื้อวัว โดยทางร้านจะปรุงน้ำซุปให้สดใหม่ชามต่อชามและสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ ส่วนเส้นหมี่ของทางร้านจะเหนียวนุ่มเป็นเอกลักษณ์คล้ายกับเส้นขนมจีน นี่ไงมาแล้วมาแล้วเมนูที่เราสั่ง เมนูแรกจะเป็นเส้นหมี่เนื้อวัว ส่วนถ้าใครไม่กินเนื้อเส้นหมี่หมูสับทางร้านก็มี รสชาติจะคล้ายๆหม่าล่าทั่ง ซึ่งก๋วยเตี๋ยวจีนก็จะมีความมันและความหอมของพริกจีน มีความเผ็ดร้อนในนี้แต่กินได้เรื่อยๆไม่ทรมาน หรือจะสั่งเป็นเส้นหมี่ส่วนล่า ซึ่งก็คือเส้นมันเหนียวหนุบหนับที่คนไทยคุ้นเคย แบบแห้งทางร้านก็มีนะเมนูนี้ชื่อว่าบะหมี่เฟิร์น ก่อนกินก็คลุกคลุกคลุกให้รสชาติเข้ากัน สั่งของทานได้สไตล์จีนมากินด้วยยิ่งเลิศยิ่งซื้อเป็นชุดคู่โปรคุ้มคู่กับน้ำบ๊วยยิ่งประหยัด ซึ่งน้ำบ๊วยของทางร้านจะรสชาติออกไปทางน้ำองุ่นนะ ก๋วยเตี๋ยวแบบจีนแท้คือดี ที่สำคัญราคาจับต้องได้ปริมาณเยอะอิ่มชัวร์